นัดฟังคำสั่ง พิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีกบฏ ผมเป็นจำเลยหมายเลข สามสิบเก้า เป็นคนสุดท้าย จำเลยทั้งหมด สามสิบเก้า คนเนี่ยไปหมด ไม่อ้างป่วยหรือไม่อ้างติดโควิดหรือเอ็นยุ่ย ศาลโดยภาพรวมก็ลดโทษให้จากศาลชั้นต้นและตัวผมเองเนี่ยก็ชนะคดีมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลเห็นว่าผมไม่ได้มีความผิดอะไร หลังจากที่ศาลชั้นต้นได้พิพากษามาสัก สองสาม ปีมาแล้ว วันนี้ก็นัดอ่านคำพิพากษา จำเลยทั้งหมด สามสิบเก้า คนเนี่ย ไป สามสิบเจ็ด เพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วสองก็คืออาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์กับพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณไม่มีจำเลยอ้างว่าติดโควิดหรือป่วยกระทันหันไม่สามารถไปศาลได้ ศาลอุทธรณ์ เห็นด้วยกับศาลชั้นต้น แต่ลดโทษ และก็มีหลายหลายประเด็นที่คิดว่าการฟ้องของอัยการคำฟ้องเนี่ย มันเกินเลยมันไม่เป็นจริง คดีกบฏ คดีที่เกี่ยวข้องกับอ้างยี่ ซ่องโจร และก่อการร้าย คำฟ้องหรือว่าประเด็นในการฟ้องเนี่ย ศาลยก ก็จะเหลือคดีที่เกี่ยวข้องกับสร้างความวุ่นวายกระด้างกระเดือง ปิดสถานที่ราชการปิดสถานที่เลือกตั้ง อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าคดีทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นคดีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ซึ่งสมัยนั้นคุณธาริต เพ็งดิษฐ์เป็นอธิบดี ไปตั้งรูปคดี ว่า บุคคลทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเกิน สามสิบเก้า คนมีที่ฟ้องแยกไปอีกจำนวนหนึ่ง แบ่งงานกันทำ โดยที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นหัวเรือใหญ่ แล้วมีคณะกรรมการหรือมีแกนนำจำนวนหนึ่งและที่เหลือ เป็นการสุมหัวรวมหัวกันแบ่งงานกันทำแบ่งหน้าที่คนนั้นทำไอ้นี่ไอ้นั่น ก็เลยมัดรวมหมดเลยคนที่ขึ้นเวทีกปปส ผมเองไม่เคยไปปิดสถานที่ราชการไม่เคยเดินขบวนไปที่นู่นที่นี่ แต่ว่าผมขึ้นไปให้ข้อมูลกับประชาชน ในฐานะที่เป็นนักวิชาการ และในฐานะที่เป็นคนทำสื่อมวลชน ขณะนั้นก็ทำสื่ออยู่ ก็ขึ้นไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้บนเวทีแล้วก็ให้ความเห็นบนเวทีโดยสุจริต ผมมีแค่นั้นเองบทบาทผม แต่ว่าเมื่อการตั้งรูปคดีของของ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรืออาจจะพูดได้ว่าคุณธาริตเป็นหลักก็ได้ เป็นการเหมารวม บุคคลที่ขึ้นเวทีเช่นอาจารย์แก้วสรรอาจารย์กิติศักดิ์ปกติ ผมอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์อย่างนี้เป็นต้นเสรีวงศ์มณฑากลุ่มพวกทางวิชาการตกลงผมก็เลยโดนข้อหากบฏในราชอาณาจักรซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิต เป็นอ้างยี่ซ่องโจร เป็นคนที่สร้างความ เดือดร้อนให้คนหยุดงานนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรก็ก็เป็นพวงไปหมดเลยคือเอาหมด ทุกคนก็เลยกลายเป็นผู้ร่วมมือกันกระทำความผิด ซึ่งวันนี้ศาลโดยภาพรวมเนี่ย ก็ลดโทษให้ จากศาลชั้นต้น และตัวผมเองเนี่ย ก็ชนะคดีมาตั้งแต่ศาลชั้นต้น คือ ศาลเห็นว่า ผมไม่ได้มีความผิดอะไรเพราะว่าได้ทำโดยบริสุทธิ์ใจ ในการที่มีสิทธิในการแสดงความเห็น แล้วขณะเดียวกันไม่เคยไปปกปิดอะไรสถานที่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ชนะคดีเป็นยกที่สอง แต่จะมียกที่สามหรือไม่ ก็อยู่ที่ อัยการ มันมีแนวสองแนว แนวหนึ่งจะเอาตัวรอด ซึ่งนักกฎหมายจำนวนไม่น้อย จะ conservative จะหัวโบราณ จะคิดถึงประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก การที่จะอุทธรณ์หรือฎีกาใครหรือไม่เนี่ย จะต้องอธิบาย แล้วมันก็อาจจะถูกคนมองต่างมองไม่เหมือนเพราะฉะนั้น คนที่เป็นอัยการจำนวนหนึ่งก็คือ ก็ อุทธรณ์ฎีกาไปเรื่อยๆให้ศาลเขาไปว่าเอาก็แล้วกันก็โยนทั้งอย่างทั้งหลายให้กับศาล อันนั้นก็ก็เป็นแนวหนึ่งแต่ว่าถ้าอัยการที่คิดถึงเรื่องความยุติธรรมเมื่อสมัยคุณธาริตตั้งลูกอย่างนี้ ศาลชั้นต้นก็เห็นว่า มันไม่ใช่อ่ะ บุคคลพวกนี้มันไม่ไม่เช่นผมและก็นักวิชาการมันไม่ได้ไป รวมหัวกันที่ไหน เพราะในการนำสืบชั้นศาลชั้นต้น อัยการไปให้การต่อศาล มีคำถามอัยการว่า อาจารย์เจิมศักดิ์หรือจำเลยที่สามสิบเก้าเนี่ยได้เข้าไป วางแผนไปประชุมร่วมกับแกนนำหรือไม่อย่างไร อัยการก็ให้การว่าไม่พบหลักฐานไม่มี ถามว่า ได้ไปร่วมวางแผนรู้เห็นเป็นใจหรือไปทำกิจการออกไปปิดสถานที่หรือไปทำอะไรต่ออะไรยังไงไหม อัยการก็ตอบว่าไม่มีไม่มีไม่ได้พบ ก็อัยการเองก็ให้การอย่างนี้ ซึ่งผมจะเป็นกบฏในราชอาณาจักรมันจะต้องบังคับผู้ที่ปกครองประเทศหรือผู้มีอำนาจและใช้อาวุธในการ ในการข่มขู่แต่ผมก็โดนกบฏกับเขาด้วยศาลก็ตัดสินไปแล้วสองศาล ว่าผมชนะคดีทั้งคู่ว่า ไม่ไม่ไม่ได้มีพฤติการอะไรเช่นนั้น ก็ขอบคุณศาลครับที่ ที่มองเห็นความจริงในประเด็นนี้ ถ้าดูคุณธาริตก็จะรู้ ตอนสมัยเสื้อแดงชุมนุม และผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองเป็นฝ่ายหนึ่งคุณธาริตก็มี ปฏิกิริยาอย่างหนึ่ง แต่พอมาสมัยคุณยิ่งลักษณ์ใครๆก็รู้ว่าคุณธาริตก็มีปฏิกิริยาอีกอย่างหนึ่ง ก็แล้วแต่จะมอง แต่ถ้าจะมองว่าคุณธาริตเป็นคน เข้มแข็งรักษากฎหมายอย่างจริงจัง ไม่ว่า ใครก็ตาม มา ต่อต้านหรือมาชุมนุมประท้วงผู้มีอำนาจก็เล่นงานหมดเอาให้มันแรงเข้าไว้อันนั้นก็มองในแง่ดีก็ได้ แต่ถ้ามองในแง่หนึ่งก็ก็ เป็นคนที่รับใช้ทางการเมืองได้ว่าถ้าการเมืองจะเป็นยังไงฉันก็ทำได้ ไอ้อันนี้เนี่ยมันมันน่าคิดนะครับว่าคนที่สามารถจะทำงานการเมืองบางคนก็เป็นนัก กฎหมายนักนิติศาสตร์ อยู่กับรัฐบาลไหนก็อยู่ได้หมด พร้อมที่จะเป็นเนติบริการได้หมด คนก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงคุณมีจุดยืนหรือไม่มีจุดยืนหรือถ้ามองอีกมุมนึง เขาไม่สนว่าใครจะมาเป็นนายเขาใครจะปกครองประเทศเขาทำหน้าที่ของเขา ให้ดีที่สุดก็แล้วแต่